ก็
ก็คิดถึงนะคิดถึงให้ที่สุดจะอยู่ตัวเองยังไงก็ไม่ไหว ก็ คือสำคัญที่สุดเล
เออ
ย
วันนี้ยอม วันนี้ยอมให้หนูวันหนึ่ง วันนี้เฮียรู้สึกไปไม่ถูก
ฮ่าฮ่า
หนูรู้สึกแบบว่าเป็นผู้ชนะ
วันนี้ชนะครับปกติหนูจะแพ้นะ
ไม่ให้ปิ๊งได้ไงก็หนูทำผมทรงนี้มาเนี่ย เออ ไหนใครปิ๊งทรงผมหนูบ้างครับ วันนี้เขา request นะเขา request ว่าเขาอยากมัดเปีย
ใช่ครับวันนี้รู้สึก มันสงกรานต์ทั้งทีมันต้องมัดเปียซะหน่อยครับ
เปียแค่นี้ไม่พอมัดใจหรอก หนูต้องไว้ผมยาวไปกว่านี้
งั้นรอหนูไว้ผมยาวหนูจะเอาผมมามัด
เอามัดเปีย
มัดเปียครับมัดให้ยาวกว่าเดิม
น่ารักดีฮะน่ารักดี
มาเรามาต่ออย่างต่อเนื่องกันเลยดีกว่าอุ๊ยเพลงต่อไปเฮีย
มา ทำไม
หนูอยากเห็นมือคนโสดอ่ะ
อ๋อ
ยกมือคือโสดหมดเลยเหรอครับ
อ่ะ อันนี้คือโสดจริงใช่ไหมฮะ โสดจริง
เอา ทำไมโสดล่ะไม่ได้มีเราอยู่แล้วหรอ
อืม อุ้ยวันนี้หนูแบบว่าแพรวพราวมากเลยนะ
เอาก็ <laughs> มันสงกรานต์ไงเฮียมันก็ต้องแบบ
แป๊บแป๊บหนึ่งนะหนูขอเส้นหนึ่งมันเห็นแล้วขัดตา ปัดทางนี้ หรือว่าอันนี้ตั้งใจ
ลมมันแรงครับลมมันแรงโอเค
อ๋อ เก๋
โอ้แต่ชอบเปียวันนี้มากเลยอ่ะ อยากทำทรงนี้ทุกวันเลยอ่ะ ได้ไหม
ได้เดี๋ยวก็หนูกลับไปก็ไม่ต้องอาบน้ำก็ทรงนี้ไปเลย
มันจะเน่านะ <laughs> ครับผมก็สงกรานต์ทั้งทีครับมันต้องมีคนที่แบบรู้สึกว่ามันทำให้เราเอ๊ะมั่งแหละเนาะ
เอ๊ะ
เอ๊ะว่าเขาชอบเออเราชอบเขาชอบเราหรือเปล่า ไอตอนนี้ผมว่าผมก็มีนะ
เออ หนูหมายถึงอะไรครับ
มันเอ๊ะยังไงนะ
เออ
ถ้าไม่รู้จะไปเล่นที่ไหนเออถ้าไม่รู้จะไปวิ่งเล่นที่ไหน มาวิ่งเล่นในใจเราไหมจ๊ะ หนูพูดเฉยๆครับไม่มีอะไร
ทำไมเฮียรู้สึกไม่ชินเท่าไหร่
มัน วันนี้มันสงกรานต์ไงเฮีย
อ๋อสงกรานต์จริงๆเป็นอย่างนี้ทุกวันก็โอเคนะหนู
โอ้โห
ขอประโยคเมื่อกี้ใหม่ได้ไหม
ถ้าไม่รู้จะไปวิ่งเล่นที่ไหน ก็มาวิ่งเล่นในใจเราได้นะจ๊ะ แปลกๆอ่ะ เอาไม่ดับเลย อ้าวหาย
ถึงกับไม่ช็อตเลยหนู
อ้าวช็อตไปแล้วอ่ะ test test ระหว่าง ไมเฮียน่าจะตกใจครับ น่าจะอึ้งตะลึงตึงตึง ระหว่างรอนะครับ
ระหว่างรอระหว่างรอ
ฉีดทางนี้ ยังไม่ได้ฉีดเลยเหรอ สาธุ สาธุทำไมอะครับ
วันนี้ก็เป็นวันดี ก็ขอให้ทุกคนมีความสุข
เอามาแล้วนี่
ก็รับบุญกันทั่วหน้า
ครับ อยู่กันทั้งคู่นะครับ
แต่หนูเคยได้ยินไหมว่า คนน่ารักมักใจร้าย
แต่หนูไม่ใจร้ายนะ
เฮียก็ไม่ได้ใจร้าย เฮียใจดี สปอร์ต สายเปย์
เออ เดี๋ยวจะหลอกให้หมดเลยครับ
จริงๆเฮียก็รู้แหละว่าหนูหลอก แต่ก็เต็มใจให้หลอกไง
มาแล้วเขาเริ่มมาแล้วครับทุกคนเขาเริ่มสู้ได้แล้วว่าตายแล้วทำไงอ่ะ
อยู่ดีก็รู้สึกร้อน